ปัญหาที่เด็กบริหารธุรกิจทุกคนต้องเจอตอนเรียนจบคือ ไม่มีธุรกิจให้บริหาร หรือต่อให้มีที่บ้านคุณก็ทำอะไรไม่เป็นอยู่ดี นอกจากเดินเอกสาร งั้นมาดูกันว่าผมและเพื่อนๆชาวบริหารอินเตอร์จบมาเป็นอย่างไรแบบ real ๆ ถ้าตัดต้นทุนที่บ้าน สาม เส้นทางที่เจอแน่ๆเลยคือ อันดับแรกเข้าสู่ตลาดแรงงาน และเรียนรู้งานเงินเดือนเริ่มที่ หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น หรือ สอง ทดเวลาบาดเจ็บไปเรียนต่อปโท โดยที่ยังไม่มี goal ชีวิต และ สาม ถ้าหาทำตอนมหาลัยก็จะมีธุรกิจส่วนตัวจิ๋วๆให้ลุยต่อไม่มีทางไหนผิดถูก แต่ที่เด็กส่วนใหญ่จะเสียดายตอนอายุ สี่สิบ คือ ดันเลือกโดยไม่คิดว่าชีวิตจะเจออะไร ถ้าอยากมีอิสรภาพมีเงินมีเวลา แต่เลือกทางปลอดภัยทำงานประจำอย่างเดียว ต่อให้เป็น manager คุม สาม สาขา คุณมีเงินนิดหน่อย แต่ไม่มีเวลาอยู่ดี หรือเรียนต่อโท โอ้โห ไม่ได้ใช้ทำอะไรเลย เรียนโทแต่ไม่ know อะไรในชีวิตจะใช้ทำอะไรล่ะพี่ แต่ถ้ามีปลายทางที่รู้ไว้จะ very good มาก และคนที่ทำธุรกิจจิ๋วๆ ถ้ารู้ว่าสิ่งนี้มันมีระบบและหยุดได้ เอาเงินก้อนมหาศาลตอนที่ธุรกิจโตไปลงทุนต่อยอดก็สามารถเกษียณได้ก่อน คนที่เลือกเส้นทางปลอดภัยและ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มักเจ๊งระหว่างทาง เพราะไม่มี mentor ไม่มี community อย่างผมวิ่งหาโอกาสจนเจอพื้นที่ที่คนอยากสร้างธุรกิจมา support คือ The White House และมี mentor ก็เลยต่อยอดได้ระยะยาว ไม่ต้องเลือก สอง ทางแรกตอนเรียนจบ เพราะฉะนั้นเป้าหมายชีวิตจึงสำคัญ ตอนนี้ใครเลือกทางไหนใน สาม อันนี้ก็มาแชร์กันได้